สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ห้านะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะ มื้อนี้เช้ามื้อนี้นะครับนะ มาลงมาไล่เก็บไข่หอย ไข่หอยเชอรี่นะครับนะ วิธีการกำจัดหอยเชอรี่ง่ายๆนะครับนะ ทำไมทุกคนถึงใช้ยาใช้ยาใช้ยานะครับนะ เพราะว่าหอยเชอรี่ปราบยากนะครับนะ เห็นได้มันก็บ่ตายนะครับนะ มันไข่ออกแป๊บเดียวนะครับนะ พอมันโตมาหน่อยนึงมันก็ไข่นะครับ ไข่เต็มอยู่ แต่ผมนี่บ่ใช้ยาเด็ดขาดนะครับนะ ใช้วิธีการนะ มันไข่ก็มาไล่เก็บ เก็บไข่มันหลายคนบอกโอ้ยมันสิ เก็บ ไหวบ่เอาหั่นไหวครับนะ ไหวบ่ไหวก็เบิ่งเอาทุกปีนะครับบ่มีใช้ยานะครับนะ อืมมันมันไข่ตามกอข้าวนะครับ อืมอืมไข่มัน ปั๊บเฮาเก็บ อืมกำจัด อืมไข่เหลืองๆนี่นะครับนะอืม บีบทำลายนะครับ อืม นี่แหละนะครับนะ มันไข่ไว้ในที่สูง ถ้ามัน เฮาเก็บมันจับลงน้ำนะครับนะ ปั๊บมันก็บ่สามารถ ขยายพันธุ์ได้นะครับ อืมดูเพื่อนๆ อืม นะมันไข่ไว้ใน อืมครับ อืม นี่ละหอยเชอรี่มันจะ วางไข่ไว้ในกอเข่านี่นะครับเอากับบีบลงใส่น้ำเลยนะครับ อืม ละลาย ถ้ามันโดนน้ำปุ๊บมันก็บอก นะครับ บ่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับเราก็ทำลายมันง่ายๆแบบนี้แหละครับ เอาง่ายๆว่า เป็นคนขยันนะครับนะ คนบ้านเฮานะครับ ที่บ่ประสบความสำเร็จในการอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับนะ ขี้คร้านนะครับนะ นั่งอยู่ในบ้านนะหว่านถิ่มไว้นะครับนะ เป็นแบบนั้นแหละนะครับ มันเลยบ่ได้นะครับนะ มันต้องขยันนิดนึงนะครับนะ บ่นิดนึงแหละครับ ขยันเยอะๆเลยคือผมนี่นะครับ แต่ละมื้อ นะย่างเลาะหาอยู่จั่งซี้แหละนะครับ นะ เจอปุ๊บก็ทำลายนะครับ อืม อืมเราก็ต้องขยันแบบนี้แหละครับนะหามันอืมไข่มัน นะถ้าเจอปุ๊บนะทำลาย อืม นะครับอืม นี่เราบีบลงใส่น้ำเลย เป็นประโยชน์อีกเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ ปุ๋ยอย่างดี ครับ รับรองเลยนะครับนะไข่หอยเชอรี่เนี่ยเป็นปุ๋ย นะครับนะหาเจอเยอะเท่าไหร่ปุ๊บโอ้ยบีบลงใส่น้ำตายเบิดนะครับ มันมันอยู่ในน้ำก็จริงแต่มันจะขึ้นมาไข่ถึงบกนะครับนะเพราะนั้นเขาก็ อืม ทำลายโดยการนะครับ บีบอืม นะ อืม บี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 นะครับ มันก็สิบ่สามารถขยายพันธุ์ได้ ถ้ามันตกถึงน้ำนะครับนะพอมันที่อยู่เทิงบกเนี่ยจนกว่ามันสิเป็นเป็นหน่วยมันมันจึงสิ หล่นลงใส่น้ำนะครับนะ เฮาก็ไล่หามันแบบนี้แหละครับ ไล่ไปเรื่อยๆแต่ละมื้อนะครับ วิธีกำจัดหอยเชอรี่ง่ายมากนะครับนะส่วนหน่วยมันยามกลางคืนนะลงมา ไล่ นะครับ เอากระต้องบ้านเฮานะครับนะ ไล่ ดึงเอานะครับ เก็บแล้วก็บี้ไข่มันนะ นะครับ บี้เลย บีบนะครับ บีบบีบบีบ ปั๊ม นะครับล้างเป็นปุ๋ยนะครับใส่กันโนในข้าวเฮานี่นะครับนะ รับรองเลยนะครับข้าวนี่งามนะครับนะ ตัวหอยเชอรี่นะเอาไปขายนะครับตัวแม่มันนะนะครับนะหน่วยสักว่าปั้นกับปั้นนะครับนะเอาเอาไปขาย นะตอนนี้กิโลละร้อยนะครับนะถึงร้อยยี่สิบบาทนะครับนะ โอ้ มีแต่ประโยชน์นะครับนะบ่แม่นว่าโอ้ย เฮาบ่ได้ประโยชน์จากมันหอยเชอรี่นะครับนะ ขายราคาก็แพงโอ้ยหญ้าก็งามพี่น้อง ปังนะครับนะถอนหญ้าด้วยนะครับนะไล่เก็บ ไข่หอยนะครับนะ ส่วนตัวหอยเชอรี่นะยามเว้นมันก็รี่อยู่ นะมันมันก็บ่ขึ้นมานะครับนะเฮาก็ถ้าเอายามคืน ตอนกลางคืนก็ทำการ นะครับ โอ้ยถอนทั้งต้นข้าวขึ้นนำนะครับทั้งหญ้าทั้งข้าว ขึ้นนำกัน เป็นอย่างปักดำไว้ใหม่ เขาเอื้นว่าคนทำนานะครับนะต้องขยันแบบนี้นะครับนะ มาบ่เบิ่งบ่เหลียวแลมันนี่บ่ได้เข้าเด็ดขาดนะครับ นี่แหละนะครับนะเราก็ต้องแบบนี้ต้องขยัน นะครับ อธิบายง่ายๆครับนะหลายคน เฮ็ดนาสบายๆนะครับบ่เคยสนใจบ่เคยลงมา ดูแลบ่เคยลงมาเบิ่งนะครับนะ บ่ได้หรอกครับนะครับนะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่นะครับ โอ้ทำไมคนอื่น เฮ็ดได้หลายเจ้าของเฮ็ดคือได้น้อยนะครับนะ เหมาะแบบนี้แหละครับเบิ่งเอานะครับต้องขยันนะครับนะยอมรับเลยนะครับแล้วก็ชีวิตเฮาก็สิสดใสดีแบบนี้นะครับอยู่กับบรรยากาศธรรมชาตินะครับนะคือผมนี่นะครับหกสิบปีแล้วนะครับนะเจ็บป่วยไม่เคยนะครับนะโรงพยาบาลไม่เคยเข้านะครับนะ โรงพยาบาลไม่ต้องถามถึงนะครับนะ สุขภาพดีมากนะครับนะ ที่นาทุกที่ลงไปนั่งเล่นลงมายืนเล่นอยู่นำให้นำนานำน้ำแบบนี้ สบายเพราะอย่างเฮา บ่ใส่ยานะครับนะ สุขภาพดีมากนะครับ ตัวคนทำเองก็สบายนะครับนะบ่เป็นหยังบ่เจ็บบ่ไข้นะครับนะ เพราะว่าเฮาเป็นนาปลอดสารพิษนะครับนะย่างเล่นสบายๆยามมื้อเช้าแล้วแต่สิอยากเฮ็ดหยังได้เบิดนะครับเออข้าวงามๆที่ให้เบิ่งนี่แหละครับนะมาไล่เก็บไข่หอยเชอรี่นะครับนะไข่หอยเชอรี่เนาะออกมาปุ๊บนี่หน่วยมันเอาไปต้มขายนะครับมากลางคืนก้านกลางเว้นมาก็เก็บไข่หอยเชอรี่นะครับนะไข่มันก็บีบลงใส่น้ำเป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้วิธีกำจัดหอยเชอรี่นะครับนะง่ายๆ ต้มขายนะครับนะไล่เก็บไข่มันบีบลงใส่น้ำถ้ามันขึ้นอยู่ข้างบนปุ๊บเป็นเม็ดแล้วมันจะหล่นลงไป แต่ถ้ามันถึกน้ำปุ๊บนะเคล็ดลับตายไข่หอยเชอรี่บ่สามารถใหญ่ได้ เพราะมันต้องอยู่ข้างบนเท่านั้นนะครับนะ อันนี้เคล็ดลับง่ายๆฆ่าหอยเชอรี่นะครับนะมื้อนี้สั้นๆนะครับ อธิบายแค่นี้ขอบคุณครับ